ลองนึกภาพว่ารถของคุณชาร์จเต็มได้ภายในไม่กี่นาที ไม่ต้องรอนาน ไม่ต้องไปชาร์จที่สถานีบ่อยๆ รู้สึกเหมือนหนังไซไฟกลายเป็นจริงขึ้นมาแล้ว แต่นี่ไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป CEO ของ BYD เพิ่งทำสิ่งที่ไม่ใช่แค่เรื่องที่ถูกพูดถึงในจีนเท่านั้น แต่ยังสร้างความฮือฮาตั้งแต่สำนักงานใหญ่ของ Tesla ในแคลิฟอร์เนีย ไปจนถึงสำนักงานของโตโยต้าในญี่ปุ่น เพราะเขาได้เปิดตัวแบตเตอรี่แบบใบมีดรุ่นใหม่ของ BYD แต่นี่ไม่ใช่แบตเตอรี่ธรรมดาเมื่อเห็นเช่นนี้ความกังวลของ ElonMusk ก็ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น และบริษัทใหญ่ๆ อย่างโตโยต้าก็ต้องทบทวนกลยุทธ์ EV อีกครั้งคำถามคือแบตเตอรี่นี้มีอะไรพิเศษ สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือไม่ใช่แค่เรื่องของความเร็วในการชาร์จเท่านั้น มีบางสิ่งซ่อนอยู่เบื้องหลังที่สามารถสั่นคลอนรากฐานของอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมด ได้ BYD ใช้เทคโนโลยีอะไรที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนบ้าง และมันจะพลิกโฉมตลาดรถยนต์ไฟฟ้าได้อย่างไร เราจะบอกเคล็ดลับนี้ให้คุณฟังเพิ่มเติม ในวิดีโอแต่ก่อนหน้านั้น หากคุณต้องการเป็นคนแรกที่ได้รับข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับโลกของเทคโนโลยี และรถยนต์ไฟฟ้าก็กดติดตามช่องของเราได้เลย ก่อนที่เราจะทำความรู้จักกับเทคโนโลยีแบตเตอรี่สุดล้ำของ BYD เรามาทำความเข้าใจกลยุทธ์ของ BYD กันก่อน เพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นของเกมที่แท้จริงในปัจจุบัน หากบริษัทใดกำลังไล่ตาม Tesla ของ ElonMusk ในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าก็ต้องเป็น BYD ชื่อนี้ที่ก้าวเข้าสู่โลกของรถยนต์ไฟฟ้าอย่างเงียบๆแต่ด้วยการเตรียมการอย่างยิ่งใหญ่ และสร้างความประหลาดใจให้กับคนทั่วโลก ผู้คนต่างคิดว่า Tesla จะเป็นผู้นำในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าตลอดไปแต่ BYD ได้เปลี่ยนเกม ด้วยแนวคิดใหม่ แนวทางใหม่ และกลยุทธ์ที่ลงตัว BYD มุ่งเน้นไปที่ตลาดมวลชนตั้งแต่เริ่มต้นขณะที่ Tesla ยังคงมุ่งเน้นไปที่กลุ่มลูกค้าระดับบนและระดับพรีเมียม BYD กลับมุ่งเป้าไปที่กลุ่มลูกค้าระดับกลาง และระดับราคาจับต้องได้ ซึ่งเป็นกลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่แท้จริง ความคิดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นผลจากวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของหวังชวนฝู CEO ของ BYD เขาได้กล่าวไว้ ในการสัมภาษณ์ว่าหากคุณต้องการเปลี่ยนแปลงโลกคุณต้องสร้างเทคโนโลยีเพื่อคนทั่วไป ไม่ใช่แค่เพื่อคนรวย ความคิดนี้กลายเป็นจุดแข็งที่สุดของ BYD ก้าวสำคัญประการที่ 2 ของ BYD คือการผลิตแบบบูรณาการแนวตั้ง ซึ่งหมายความว่าบริษัทผลิตทุกอย่างด้วยตนเอง ตั้งแต่แบตเตอรี่ไปจนถึงมอเตอร์ ชิปไปจนถึงซอฟต์แวร์ Tesla ก็ทำหลายสิ่งหลายอย่างด้วยตนเองเช่นกันแต่ BYD ได้พัฒนาไปไกลกว่านั้น และควบคุมห่วงโซ่อุปทานทั้งหมดไว้ภายใต้การควบคุมของตนเอง ซึ่งทำให้พวกเขามีข้อได้เปรียบ 2 ประการ ประการแรกต้นทุนลดลงอย่างมาก และประการที่ 2 การผลิตไม่เคยหยุดชะงักเลยเมื่อทั่วโลกกำลังประสบปัญหาการขาดแคลนชิปในปี 2564 ถึง 2565 BYD ยังคงผลิตและจำหน่ายรถยนต์ของตนอย่างต่อเนื่อง กลยุทธ์ที่ 3 คือการมุ่งเน้นไปที่ทั้งรถยนต์ไฮบริดและรถยนต์ไฟฟ้าไปพร้อมๆกัน เมื่อโลกกำลังมุ่งหน้าสู่ EV BYD ก็ไม่ได้มองข้ามรถยนต์ไฮบริดแบบปลั๊กอิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศอย่างจีน ซึ่งโครงสร้างพื้นฐานการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าแบบเต็มรูปแบบยังไม่พร้อมอย่างเต็มที่ รถยนต์ไฮบริดได้มอบข้อได้เปรียบมหาศาลให้กับ BYD นี่คือเหตุผลที่รถยนต์หลายรุ่นของ BYD เช่นชินพลัส DMA และ Song Plus มียอดขายทำลายสถิตินอกจากนี้ BYD ยังไม่เคยทุ่มงบการตลาดมากนักแต่ใช้กลยุทธ์ สินค้าจะพูดได้ คุณภาพสมรรถนะ และราคาของรถยนต์ของพวกเขานั้นแข็งแกร่งมาก จนผู้ใช้เองก็กลายเป็น brand ambassador ลูกค้าของพวกเขาไม่เคยเบื่อที่จะชื่นชมรถยนต์ของพวกเขาบนโซเชียลมีเดีย ท่ามกลางสถานการณ์ทั้งหมดนี้ ElonMusk อาจกำลังพูดถึงการไปดวงจันทร์ แต่ในการต่อสู้ที่กำลังดำเนินอยู่BYDได้ก้าวกระโดดครั้งใหญ่ และนี่คือเหตุผลที่BYDแซงหน้า Tesla ในด้านยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าในปี 2024 รายงานระบุว่าBYDมียอดขายรถยนต์ไฟฟ้าอยู่ที่ 3.02 ล้านคันขณะที่ Tesla ยังคงอยู่ที่ 1.81 ล้านคันความหมายที่ชัดเจนคือBYDไม่ได้แค่ผลิตรถยนต์เท่านั้นแต่กำลังสร้างมาตรฐานใหม่ ในทุกๆวัน และทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากแนวคิดที่วองชวนฟุกเคยกล่าวไว้เมื่อหลายปีก่อน เราไม่ได้แค่ผลิตรถยนต์เท่านั้น แต่เราสร้างอนาคตที่ดีกว่า และบางทีความคิดนี้อาจกระตุ้นให้ยักษ์ใหญ่อย่าง Tesla หันมาคิดทีนี้เรามาพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้าที่สร้างความฮือฮาในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าโดยรวม ซึ่งจุดแข็งที่สุดคือแบตเตอรี่แบบใบมีดของBYDก่อนหน้านี้ในโลกของรถยนต์ไฟฟ้ามีปัญหาสำคัญอยู่ 2 ข้อคือ เวลาในการชาร์จและความปลอดภัยของแบตเตอรี่แต่BYDเกือบจะขจัดปัญหาทั้ง 2 ข้อนี้ออกไปได้ด้วยนวัตกรรมหนึ่งของบริษัท แบตเตอรี่แบบใบมีดไม่ใช่แค่แบตเตอรี่แต่เป็นสัญญาณเตือนไปยังอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดว่ายุคสมัยได้เปลี่ยนไปแล้ว ก่อนอื่นเรามาพูดถึงพลังการชาร์จเร็วกันก่อน ก่อนหน้านี้หลายคนคิดว่าการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงแต่แบตเตอรี่แบบใบมีดของBYDได้เปลี่ยนความคิดนี้ไปอย่างสิ้นเชิง มีรายงานว่าแบตเตอรี่รุ่นนี้ชาร์จได้เร็วมากจนสามารถชาร์จได้ถึง 80 ในเวลาเพียงไม่กี่นาที ซึ่งหมายความว่าหากคุณกำลังเดินทางไกล และต้องการชาร์จระหว่างทางเพียงแค่จอดรถไว้สักพัก แม้แต่กาแฟสักแก้วก็ยังไม่หมดรถก็พร้อมสำหรับการชาร์จแล้ว ทีนี้มาพูดถึงเรื่องระยะทางที่ไกลขึ้นกันบ้าง หลายคนไม่ซื้อรถยนต์ไฟฟ้าเพราะกลัวแบตเตอรี่หมดเร็วแต่แบตเตอรี่แบบใบมีดก็ช่วยขจัดความกังวลนี้ได้เช่นกัน ความหนาแน่นของพลังงานของแบตเตอรี่ดีมาก จนหลังจากชาร์จเต็มแล้ว สามารถวิ่งได้ไกลถึง 500-600 กิโลเมตร ที่สำคัญที่สุดคือระยะการใช้งานนี้ ไม่เพียงแต่เห็นได้จากรายงานการทดสอบ ในห้องปฏิบัติการของบริษัทเท่านั้น แต่ยังเห็นได้จากสภาพการขับขี่จริงอีกด้วย ตอนนี้ความกังวลที่ใหญ่ที่สุดคือความปลอดภัยคุณอาจเคยได้ยิน เรื่องไฟไหม้แบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้ามาบ้าง แต่แบตเตอรี่แบบใบมีดของBYDตั้งชื่อตามคุณสมบัติพิเศษของมันมีลักษณะเหมือนใบมีดที่ยาวบางและแข็งแรง ในการทดสอบแบตเตอรี่ถูกเจาะด้วยสว่านให้ความร้อนและกดด้วยวัตถุหนักแต่ก็ไม่ระเบิด หรือติดไฟในการทดสอบครั้งหนึ่งแบตเตอรี่นี้ถูกรถบรรทุกทับแต่ถึงอย่างนั้นแบตเตอรี่ก็ยังคงปลอดภัยอย่างสมบูรณ์ นี่คือเหตุผลที่แบตเตอรี่นี้ได้รับการยกย่องให้เป็นแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าที่ปลอดภัยที่สุดในโลกในปัจจุบัน ทีนี้มาพูดถึงอายุการใช้งานแบตเตอรี่กันบ้างแบตเตอรี่ทั่วไป จะมีอายุการใช้งานเพียงไม่กี่ปี จากนั้นประสิทธิภาพก็จะเริ่มลดลง แต่สำหรับแบตเตอรี่แบบใบมีดBYDได้ใช้เทคโนโลยีทางเคมี และการระบายความร้อนที่ทำให้แบตเตอรี่นี้ทำงานได้เกือบเทียบเท่ากับวันแรกที่ใช้งานนานถึง 8-10 ปี นั่นหมายความว่าคุณจะไม่ต้องแบกรับค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เทคโนโลยีนี้มีวิสัยทัศน์อันยิ่งใหญ่ ที่จะทำให้ผู้คนไว้วางใจในรถยนต์ไฟฟ้า และดูเหมือนว่าBYDจะประสบความสำเร็จอย่างสมบูรณ์ในเรื่องนี้ เมื่อแบตเตอรี่ในรถยนต์มีความเร็วสูงใช้งานได้ยาวนานทนไฟ และมีอายุการใช้งานยาวนานคำถาม จึงไม่เกิดขึ้นว่าทำไมผู้คนถึงไม่ซื้อรถยนต์ไฟฟ้า ในขณะที่ยักษ์ใหญ่อย่าง Tesla พยายามพัฒนาเทคโนโลยีแบตเตอรี่อย่างต่อเนื่อง BYD กลับได้สร้างมาตรฐานใหม่ ให้กับแบตเตอรี่แบบใบมีด ซึ่งปัจจุบันบริษัทอื่นยังทำได้ยาก ดังนั้นเมื่อมีคนบอกว่ารถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ของ BYD พลิกโฉมวงการเหตุผลสำคัญที่สุดก็คือแบตเตอรี่แบบใบมีดนี้ ซึ่งไม่ใช่แค่นวัตกรรม นี่คือเทคโนโลยีที่มอบทิศทางใหม่ ให้กับอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมด และนี่อาจเป็นเหตุผลที่ ElonMusk ซึ่งมักมองข้าม BYD กลับหันมาให้ความสำคัญกับมันอย่างจริงจัง และบริษัทยักษ์ใหญ่ อย่างโตโยต้าซึ่งพัฒนาแบตเตอรี่มาหลายทศวรรษกำลังศึกษาเทคโนโลยีของ BYD อย่างละเอียดถี่ถ้วน ลองนึกภาพดูสิว่าเมื่อแบตเตอรี่ทรงพลังมาก จนสามารถพลิกโฉมกลยุทธ์การตลาดทั้งหมด ได้บริษัทนั้นจะมีความคิดสร้างสรรค์ล้ำสมัยขนาดไหน และแนวคิดนี้กำลังทำให้ BYD กลายเป็นราชาแห่งรถยนต์ไฟฟ้าคนใหม่ ไม่ว่ารถยนต์ไฟฟ้าจะดูยอดเยี่ยมจากภายนอกแค่ไหน พลังที่แท้จริงของมันอยู่ที่แบตเตอรี่ภายในและ BYD ซึ่งเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดีได้พัฒนาเทคโนโลยีที่กลายเป็นเรื่องปวดหัวสำหรับบริษัทอื่นๆ เรากำลังพูดถึงเทคโนโลยี LFP หรือเคมีลิเธียมเหล็กฟอสเฟตที่ใช้ในแบตเตอรี่แบบใบมีดของ BYD ตอนนี้คุณอาจรู้สึกว่านี่ไม่ใช่เรื่องใหม่ และใช่แบตเตอรี่ LFP ก็มีมาก่อนเช่นกัน แต่สิ่งที่แตกต่างคือวิธีที่ BYD ออกแบบใหม่นั้น ได้เปลี่ยนโฉมหน้าของวงการนี้ไปอย่างสิ้นเชิงก่อนอื่น เรามาทำความเข้าใจกับความพิเศษของ LFP กันก่อนโดยทั่วไปแล้ว บริษัทรถยนต์ไฟฟ้าจะใช้แบตเตอรี่ที่มีส่วนประกอบทางเคมี NMC หรือ NCA ซึ่งประกอบไปด้วยนิกเกิลโคบอลต์และแมงกานีส แบตเตอรี่เหล่านี้สามารถเก็บพลังงานได้มากกว่าแต่ก็มีความเสี่ยงสูง เนื่องจากร้อนเร็วและมีความเสี่ยงสูง ที่จะเกิดเพลิงไหม้จุดเด่นของแบตเตอรี่ LFP คือมีความปลอดภัยสูงทนความร้อนได้ดีและมีอายุการใช้งานยาวนาน และนี่คือเหตุผลที่ BYD เลือกเคมีนี้แต่พวกเขาไม่ได้จำกัดอยู่แค่ LFP เท่านั้น พวกเขาคิดค้นเทคโนโลยีแบตเตอรี่ใหม่ทั้งหมดด้วยสถาปัตยกรรมใหม่อย่าง Blade มาทำความเข้าใจกับความมหัศจรรย์ของสถาปัตยกรรมแบบใบมีดของ BYD กันแบตเตอรี่ทั่วไป ผลิตขึ้น โดยการใส่เซลล์ขนาดเล็กลงในชุดแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ แต่ BYD ได้ทำให้เซลล์แบตเตอรี่มีลักษณะยาว และบางเหมือนใบมีดเพื่อให้สามารถใส่ลงในชุดแบตเตอรี่ได้ โดยตรงโดยไม่ต้องมีโมดูลหรือโครงที่หนักหน่วง วิธีนี้มีประโยชน์ใหญ่ๆ 2 ประการคือประหยัดพื้นที่ตอนนี้แบตเตอรี่สามารถเก็บพลังงานได้มากขึ้น เพราะมีเซลล์ภายในมากขึ้น การควบคุมความร้อนการออกแบบคล้ายใบมีดช่วยให้แบตเตอรี่เย็นลงได้ง่ายขึ้น ซึ่งแทบจะขจัดความเสี่ยงจากความร้อนสูงเกินไปและไฟไหม้ BYD ได้ใช้เทคโนโลยี Cell to Pack ในโครงสร้างของแบตเตอรี่แบบใบมีดนี้ ซึ่งหมายความว่าขณะนี้เซลล์แบตเตอรี่ถูกติดตั้งลงในชุดแบตเตอรี่โดยตรง โดยไม่จำเป็นต้องใส่โมดูลเข้าไปตรงกลาง ซึ่งทำให้แบตเตอรี่มีน้ำหนักเบาลงและทรงพลังมากขึ้น ทีนี้มาดูเรื่องการชาร์จ และประสิทธิภาพกันบ้างสิ่งที่พิเศษที่สุดของเทคโนโลยี LFP คือ สามารถทนต่อการชาร์จได้หลายพันรอบโดยไม่สูญเสียความจุ คุณสามารถชาร์จและคายประจุแบตเตอรี่แบบใบมีดของ BYD ได้ถึง 3,000 ครั้งแต่แบตเตอรี่นี้ก็ยังคงประสิทธิภาพเกือบเท่าเดิมกับวันแรก ซึ่งหมายความว่าแบตเตอรี่นี้สามารถใช้งานได้นาน 8 ถึง 10 ปี และยังช่วยเพิ่มมูลค่าการขายต่อของรถยนต์อีก ด้วยคุณคิดว่าในขณะที่บริษัทอื่นๆกำลังแข่งขันกันทำให้แบตเตอรี่ EV มีขนาดเล็กลง และทรงพลังมากขึ้นแต่ BYD กลับเลือกวิธีการที่เรียบง่ายแต่ลงตัว และสร้างความสั่นสะเทือนให้กับอุตสาหกรรมแบตเตอรี่ทั้งหมด แบตเตอรี่นี้ได้รับการทดสอบอย่างละเอียดถี่ถ้วนจนผู้คนยกย่องว่าเป็นแบตเตอรี่ที่ปลอดภัยที่สุด ในอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า ผ่านการทดสอบการเจาะการชนการทดสอบการชาร์จไฟเกิน และแม้กระทั่งการทดสอบการถูกรถบรรทุกทับ และแบตเตอรี่นี้ก็ไม่ขยับแม้แต่น้อย แนวคิดเบื้องหลังเทคโนโลยีทั้งหมดนี้ชัดเจน เทคโนโลยีที่ปราศจากความปลอดภัยก็ไม่สมบูรณ์ และ BYD ได้เติมเต็มแนวคิดนี้ด้วยการสร้างระบบที่ไม่เพียงแต่ทนทานแต่ยังเชื่อถือได้อีกด้วย คราวหน้าถ้านึกถึงรถยนต์ไฟฟ้าอย่ามองแค่ระยะทางหรือรูปลักษณ์ภายนอกแต่ให้มองที่แบตเตอรี่ที่ติดตั้งอยู่ด้วย เพราะเทคโนโลยีอย่างแบตเตอรี่แบบใบมีดของ BYD ไม่ได้เปลี่ยนแปลงแค่ตัวรถเท่านั้นแต่ยังเปลี่ยนแปลงแนวคิดทั้งหมดด้วย และบางทีนี่อาจเป็นเหตุผลที่บริษัทอย่าง Tesla และโตโยต้าเริ่มพิจารณาเทคโนโลยีของ BYD อย่างใกล้ชิด แบตเตอรี่นี้แตกต่างจากแบตเตอรี่อื่นๆ ในตลาดไม่เพียงแต่ภายในเท่านั้นแต่ยังรวมถึงภายนอกด้วยแผ่นดินไหว ในตลาดรถยนต์ไฟฟ้า ใครจะชนะใครจะแพ้ ในเมื่อแบตเตอรี่แบบใบมีดของ BYD ได้สร้างกระแสฮือฮาในวงการ EV คำถามที่ทุกคนต้องคิดคือบริษัทอื่นๆ จะยังจับตามองต่อไปหรือไม่ หรือมีบริษัทอื่น พร้อมที่จะรับมือกับความท้าทายนี้หรือไม่ เพราะเป็นที่ชัดเจนว่าแบตเตอรี่แบบใบมีดไม่ใช่แค่เทคโนโลยีแต่เป็นแนวคิดใหม่ ซึ่งทำให้บริษัทอย่าง Tesla ต้องทบทวนกลยุทธ์ใหม่ก่อนอื่น เรามาพูดถึงสาเหตุที่แบตเตอรี่ชนิดนี้กลายเป็นสัญญาณเตือนสำหรับบริษัทอื่นๆกันก่อน ประการแรกคือราคาต่ำชาร์จ เร็ว และระดับความปลอดภัยสูงมาก จนบริษัทอื่นๆ แทบไม่มีเวลาพิจารณาเลย ยิ่งไปกว่านั้น BYD ยังผลิตแบตเตอรี่เองอีกด้วย ซึ่งหมายความว่าไม่จำเป็นต้องพึ่งพาใคร ซึ่งทำให้ทั้งต้นทุนและการควบคุมดีขึ้น ลองคิดดูว่าบริษัทที่ผลิตแบตเตอรี่ราคาถูกรวดเร็วและปลอดภัย จะก้าวไปข้างหน้า ในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าได้เร็วแค่ไหน และมันกำลังเกิดขึ้นจริง รายงานเมื่อปีที่แล้วระบุว่า BYD แซงหน้า Tesla ในด้านยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลก ไม่ใช่แค่เรื่องราคาหรือการตลาดเท่านั้น แต่เป็นเรื่องเทคโนโลยีที่พลิกโฉมวงการอย่างเช่นแบตเตอรี่แบบใบมีด แต่คำถามก็คือบริษัทอื่นๆ จะยอมแพ้หรือไม่ ไม่เลย Tesla ซึ่งเคยครองตำแหน่งเจ้าตลาด EV จนถึงปัจจุบัน ก็กำลังพัฒนาเทคโนโลยีแบตเตอรี่อย่างหนัก เช่น การแผนใหม่ของพวกเขาคือแบตเตอรี่ 4,680 เซลล์ เซลล์แบตเตอรี่เหล่านี้มีขนาดใหญ่กว่ารุ่นเดิมเก็บพลังงานได้มากขึ้น และชาร์จได้เร็วกว่า Tesla อ้างว่าเซลล์เหล่านี้จะช่วยเพิ่มระยะทางวิ่งของรถยนต์ไฟฟ้า และลดต้นทุน แต่เทคโนโลยีนี้ยังไม่พร้อมอย่างสมบูรณ์ และยังมีความท้าทายมากมายในการผลิต โตโยต้าก็กำลังพัฒนาแบตเตอรี่แบบ Solid State เช่นกัน โดยแบตเตอรี่เหล่านี้ทำจากวัสดุแข็งแทนอิเล็กโทรไลต์เหลวซึ่งทำให้ปลอดภัย และใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้น บริษัทอ้างว่าเทคโนโลยีนี้สามารถเพิ่มระยะทางวิ่งของรถยนต์ไฟฟ้าเป็น 1,000 กิโลเมตร และใช้เวลาชาร์จเพียง 10 นาที แต่ปัญหาคือเทคโนโลยีนี้ยังอยู่ในช่วงทดสอบ และอาจต้องใช้เวลาอีก 2-3 ปีกว่าจะวางจำหน่ายในตลาดเคเทีย ซึ่งเป็นบริษัทผลิตแบตเตอรี่รายใหญ่ที่สุดของโลก และยังเป็นผู้จัดหาแบตเตอรี่ให้กับ Tesla ได้ประกาศเปิดตัวแบตเตอรี่ชาร์จเร็วพิเศษเชนซิงเมื่อไม่นานมานี้ เคเทียระบุว่าแบตเตอรี่นี้สามารถวิ่งได้ไกลถึง 400 กิโลเมตรภายใน 10 นาที และมีการใช้เคมีขั้นสูงแบบใหม่ร่วมกับ LFP ซึ่งหมายความว่า BYD กำลังเผชิญกับการแข่งขันที่รุนแรง Panasonic ซึ่งเป็นพันธมิตรเก่าของ Tesla ก็กำลังมุ่งเน้นไปที่แบตเตอรี่ขนาด 1,680 เซลล์เช่นกัน และกำลังเน้นไปที่การเพิ่มระยะวิ่งของรถยนต์ไฟฟ้า ในขณะเดียวกันบริษัทเกาหลีอย่าง LG Energy Solution และ SK On ก็กำลังวางแผนที่จะนำเสนอแบตเตอรี่ความหนาแน่นสูง และอายุการใช้งานยาวนานเช่นกัน ดังนั้นคำถามคือใครจะเป็นผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้ ณ ตอนนี้ BYD ได้ก้าวเดินอย่างแข็งแกร่งที่สุดแบตเตอรี่ของ BYD ใช้งานได้จริง ได้รับการพิสูจน์แล้ว และมีจำหน่ายในท้องตลาด นั่นคือพร้อมสำหรับวันนี้แล้ว บริษัทอื่นๆ ยังคงพัฒนาแบตเตอรี่แห่งอนาคตอยู่เป็นไปได้ว่าพวกเขาจะแซงหน้า Blade แบตเตอรี่ในอีก 2-3 ปีข้างหน้าเช่นกัน แต่ในสถานการณ์ปัจจุบัน BYD ถือเป็นฝ่ายได้เปรียบเหตุผลสำคัญที่สุดคือความสามารถของ BYD ในการตัดสินใจอย่างรวดเร็ว และเข้าใจตลาดมวลชนเทคโนโลยีที่พวกเขากำลังพัฒนาไม่ได้ผลิตในห้องทดลอง แต่ผลิตขึ้นเพื่อใช้งานบนท้องถนน และนี่คือเหตุผลที่ BYD กำลังเป็นผู้นำในการแข่งขันรถยนต์ไฟฟ้า แต่ไม่มีบริษัทใดหลุดจากการแข่งขันนี้ Tesla โตโยต้า CT และบริษัทอื่นๆกำลังค่อยๆ เผยแผนของพวกเขา ความวุ่นวายในตลาดรถยนต์ไฟฟ้ายังไม่หยุดลงแต่การแข่งขันที่แท้จริง เพิ่งเริ่มต้นขึ้นแล้วใครจะเป็นผู้ชนะและใครจะเป็นผู้แพ้คำตอบของเรื่องนี้จะเปิดเผยในอีก 2 ปีข้างหน้า แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ Blade แบตเตอรี่ได้สร้างความสั่นสะเทือน ให้กับอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า และเรื่องราวจะไม่จบลงเพียงเท่านี้ BYD กำลังเดินหน้าต่อไป แล้วบริษัทนี้จะทำอย่างไรต่อไป ถ้าคุณคิดว่า Blade แบตเตอรี่และรถยนต์ไฟฟ้าสุดล้ำของ BYD คือแผนสุดท้ายของพวกเขาล่ะก็รอก่อนเถอะ เพราะเกมที่แท้จริงกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้ว BYD ไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีเท่านั้น แต่ยังเตรียมที่จะเปลี่ยนทิศทางของอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดอีกด้วย และการเคลื่อนไหวครั้งต่อไปของพวกเขานั้น รุนแรงมาก จนทำให้ความกังวลเพิ่มขึ้นในห้องประชุมของบริษัทต่างๆ ตั้งแต่ Tesla ไปจนถึงโตโยต้าและบริษัทอื่นๆ ก่อนอื่นเรามาพูดถึงแผนกแบตเตอรี่ของ BYD กันก่อน หลังจากที่สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกด้วยแบตเตอรี่ Blade แบตเตอรี่ตอนนี้ BYD กำลังพัฒนาแบตเตอรี่แบบ Solid State แบตเตอรี่เหล่านี้ถือเป็นเทคโนโลยีรุ่นใหม่ ที่ไม่ใช้ของเหลว ไม่ก่อให้เกิดอันตรายจากไฟไหม้และการชาร์จก็รวดเร็วมากเพียงแค่กระพริบตารถยนต์ก็ชาร์จเต็มแล้ว รายงานระบุว่า BYD ได้เริ่มศึกษาเรื่องนี้ในห้องปฏิบัติการวิจัยหลายแห่ง และวางแผนที่จะเปิดตัวรุ่นที่ใช้แบตเตอรี่แบบ Solid State ภายในปี 2026 นั่นหมายความว่ากระแสที่แบตเตอรี่ Blade ก่อขึ้นในตลาดนั้น เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น พายุที่แท้จริงยังมาไม่ถึงการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ครั้งที่ 2 คือการขยายธุรกิจไปทั่วโลก ก่อนหน้านี้คนส่วนใหญ่มองว่า BYD เป็นแบรนด์จีน แต่ตอนนี้ BYD ได้พุ่งเป้าไปที่ตลาดยุโรปและอเมริกาโดยตรง เมื่อไม่นานมานี้มีข่าวว่าบริษัทกำลังเปิดโรงงานผลิตขนาดใหญ่แห่งแรก ในยุโรปที่ประเทศฮังการี และในอเมริกา BYD ก็กำลังผลิตรถบัส และรถเพื่อการพาณิชย์อยู่แล้ว และตอนนี้ก็พร้อมแล้วที่จะเข้าสู่ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าสำหรับผู้โดยสาร นั่นคือการแข่งขันกับ ElonMusk ในฐานที่มั่นของเขาเองกลยุทธ์ที่ 3 และทรงพลังที่สุดคือการแข่งขัน โดยตรงกับ Tesla Model 2 จนถึงปัจจุบัน Tesla Model 2 ถือเป็นเจ้าพ่อตลาดรถยนต์ไฟฟ้าระดับกลางที่ราคาจับต้องได้ที่สุด แต่ BYD กำลังนำเสนอรถยนต์รุ่นใหม่เพื่อตอบโต้ซึ่งมีชื่อรหัสว่า BYD Seeker Pro รถคันนี้อาจมีราคาประมาณ 10,000 ดอลลาร์สหรัฐ และฟีเจอร์เด่นๆ ก็มีแบตเตอรี่ Blade ระยะทางวิ่งไกล และการชาร์จเร็วรถคันนี้จะมีทุกอย่างที่ลูกค้าทั่วไปต้องการและราคาจะต่ำมาก จน Tesla อาจต้องเปลี่ยนกลยุทธ์ด้านราคา นอกจากนี้ BYD ยังมุ่งเน้นไปที่ AI และเทคโนโลยีการขับขี่อัจฉริยะเป้าหมายของพวกเขาคือการสร้างยานพาหนะที่ไม่ใช่แค่รถยนต์ไฟฟ้า แต่เป็นรถยนต์อัจฉริยะและเชื่อมต่อได้อย่างสมบูรณ์ พวกเขาต้องการให้รถยนต์ไฟฟ้าของพวกเขาไม่ใช่แค่ยานพาหนะแต่เป็นแพลตฟอร์มเทคโนโลยีเคลื่อนที่ และเพื่อจุดประสงค์นี้พวกเขาจึงเริ่มร่วมมือกับบริษัทเทคโนโลยีอย่างหัวเว่ยและ NVIDIA ส่วน BYD ก็มีอีกแผนที่น่าสนใจนั่นคือการพัฒนารถยนต์บินได้ใช่คุณได้ยินถูกแล้ว บริษัทในเครือของพวกเขายังกำลังวิจัยเทคโนโลยีรถยนต์บินได้เช่น SkyDrive และยังมีการทดสอบวิ่งในประเทศจีนด้วย ซึ่งหมายความว่า BYD ไม่ต้องการจำกัดอยู่แค่บนถนนเท่านั้นกำลังวางแผนที่จะไปให้ถึงท้องฟ้า ดังนั้นข้อสรุปจึงง่ายมากตอนนี้ BYD กำลังอยู่ในโหมดที่อยากจะไม่ใช่แค่บริษัท EV เท่านั้น แต่จะเป็นยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีในอนาคต BYD มีทั้งเทคโนโลยีแบตเตอรี่กำลังการผลิตความเข้าใจตลาดและที่สำคัญที่สุด คือความเร็วที่ทำให้บริษัทอื่นๆ ประหลาดใจ ElonMusk อาจกำลังส่งจรวดขึ้นสู่อวกาศแต่บนพื้นดิน BYD กำลังครองความได้เปรียบในการแข่งขันรถยนต์ และการเคลื่อนไหวที่กำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้บ่งชี้ชัดเจนว่าภารกิจของ BYD ไม่ใช่แค่การเป็นบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าอันดับหนึ่งเท่านั้นแต่คือการเปลี่ยนแปลงวิถีการสัญจรทั่วโลก คราวหน้าถ้าได้ยินชื่อรถยนต์ไฟฟ้าลองตั้งใจฟังให้ดีมันคือ Tesla โตโยต้าหรือ BYD เพราะในศึกนี้ผู้ที่คิดล่วงหน้าและลงมือทำก่อนจะเป็นผู้ชนะ หากคุณสนใจวิดีโอนี้และอยากเป็นคนแรก ที่ได้รับข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับเทคโนโลยีแบบนี้เพิ่มเติมกดติดตามช่องได้เลย